สบายดี สบายดี มื้อนี้มารับจ๊อบอยู่ข้างนอกเนาะ งานเดินต่อสปริง เดินต่อสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ เอาลูกมือมาซอยนำแล้วมื้อนี้ได้ หัวหน้าใหม่เพิ่นพักเวียก
มาดี มาดี
โอ้ เฮ็ดหยังเสียไม้ตัวนี้
ต่อท่อน้ำนะ
ต่อท่อเนาะ เดินสปริงเกอร์เนาะ
ขึ้นหลังคา ให้อากาศมันเย็น
รับจ๊อบ รับจ๊อบ ใส่สปริงเกอร์ ฮ้านนก ฮ้านนก ไว้มาได้ มาเด้อ ดนตรีเด้อ ใส่เพดาน เพดานใส่ห้องนี้ นี่สุดเลย น่าจะ 2 วัน 2 วัน 2 วันน่าจะเสร็จ ในใจก็อยากลุยให้มันได้ฮอดมื้อเดียวแหละ เพราะมื้ออื่นก็ได้พัก วันจันทร์ก็เข้าไปลุยตัวนั้นต่อ คาบเช้าคือสิแล้วตัวนี้ คาบแลงมาเฮ็ดตัวนั้นยิงจบ มันทุบไปเลยแล้วนี่ ทุบไปเลยแล้วตัวนี้ ต่อเลย หรือว่ามันยาวโพดบ่ พอดีบ่ มันสิบ่หักดอกเนาะ พอดีแหละใช่ อันนี้แหละเขาเอาหดหญ้าหดหยัง สปริงแบบนี้แหละ เอาใส่ในเดินหญ้า 15,000 บ่ได้นี่ หัวหนึ่ง 15,000 หา 20,000 บ่ได้
คันน้ำแห้งมันไกลกว่านี้ แม่นบ่ พวกน้ำมันเลย
ลองน้ำ